ยังว่าเธอคือปีศาจ Ooh. Girl wanna find when the lane on you Shake it out like a people, but I know and bingo who Turn the fuck it up to disco. She for all my name and my ego. 24 7.
โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม King Piece อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มเงินนะครับผมให้ได้เยอะๆนะเห็นหลายคนแบบอยากรู้นะครับผมว่าผมฟาร์มเงินยังไงให้ได้เยอะนะครับผม ก็ของผมจะใช้เป็นสายดาบนะแบบถ้าใครถนัดสายผลปีศาจเดี๋ยวผมมาสอนคลิปอื่นนะครับผม ก็วิธีการฟาร์มของผมนะครับผม ผมจะใช้โยรุกับไอ้ดาบสามดาบในการฟาร์มนะครับผมนี่ stat ของผมก็อัพประมาณนี้เลยนะครับผมก็ วิธีฟาร์มนะครับผมสำหรับใครที่เป็นเทพทูมีโยรุเหมือนผมนะเดี๋ยวผมสอนปึ๊บ ก่อนอื่นเราไปรับ quest ก่อนเลยนะครับผม โอเครับ quest เสร็จแล้วก็เดินไปตรงนี้เลยนะครับผม ใช้ skill Z ปั๊บก่อนนะครับผมแล้วเราก็กระโดดออกมาแล้วก็ใช้ skill X ของโยรุนะครับผมใช้ skill X ของดาบสามดาบนะครับผม แล้วก็ใช้ skill Z ของสามดาบใช้ skill Z ของโยรุ แล้วก็โดดมาแล้วก็ใช้ skill X ของโยรุนี่นะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมในการฟาร์มของผมนะ ก็ถ้าใครไม่มีโยรุก็ทำได้นะครับผมสามารถใช้เซเบอร์แทนได้นะครับผม เซเบอร์ก็ใช้เป็น skill X นะครับผมก่อนเลยนะ สำหรับใช้ skill X เสร็จก็ skill X ของดาบโซโลต่อเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ใช้ skill Z ของเซเบอร์นะครับผม skill Z เสร็จก็ skill X skill Z ของ สามดาบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ไม่มีโยรุนะก็สำหรับใครที่ไม่มีโยรุก็ ที่มีโยรุก็ทำตามผมได้เลยนะครับผมนะ นั่นก็คือใช้ skill Z ปึ๊บโอเค skill X ป้าบ เป็นสามดาบ skill X ปึ๊บ โดดมา skill Z ป้าบโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม skill Z ปึ๊บ skill X ป้าบเรียบร้อยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับสายดาบนะผมเป็นคนใช้ดาบบ่อยอยู่แล้วไงก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มของสายดาบนะก็ จะประมาณนี้ ถ้าไม่มีโยรุก็ใช้เซเบอร์แทนได้นะครับผมก็ สำหรับ คลิป <laughs> ใครอยากฟาร์มแบบผลปีศาจก็รอคลิปหน้าแล้วกันครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย